เริ่มกูเริ่มแบบเหมือนคนเก็บกดอ่ะคนขับสกูปี้ไอมาเหมือนเก็บกดอ่ะ
เปิดเปิดหัวเปิดหัวร้อยไปก่อนเลย
เปิดร้อยเลย
พบกับ อี พี แรกของเรานะครับ วันนี้เราจะพาไปเที่ยวเอ่อเขาใหญ่นะครับ อี พี แรก โปรเจกต์เราคืออยากจะไปเที่ยวทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด นะครับ ไม่รู้ว่าจะไปได้ครบไหมนะ แต่ว่าก็ต้องลองดูวันนี้เราจะไปกันสองคันด้วยกัน เอ ดี วี สามห้าศูนย์ นะครับ เพิ่ง เพิ่งไปโดนมานะครับ แล้วก็ ชื่อรถอะไรนะพี่
Yamaha Fazzio
อ้าว Fazzio นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
ไฮบริด
ไฮบริด ตัวนี้ตัวแรงนะครับ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันประมาณเที่ยงนะครับ ถึงนู่นประมาณ สามถึงสี่โมง นะครับ เดี๋ยวเรา ไปรับชม อี พี แรกกันนะฮะ เดี๋ยวเราจะพาไปแวะที่ไหนเดี๋ยวตามไปดูกันครับ ห้อยพระด้วย พร้อมไหมพี่ Go สวัสดีครับทุกคน วันนี้ เอาไปเที่ยวนอกบ้านกันหน่อย ทริปแรกเลยของผม กับ เอ ดี วี สามห้าศูนย์ นะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวเขาใหญ่กันนะฮะ ทริปนี้เป็นทริปแรกนะครับผม
ครับผมตอนนี้ก็วิ่งมาได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับกำลังจะเข้า ตัวจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็ระหว่างทางนะครับก็ได้เจอพี่ๆฟอร์ซ่านะครับ รถสวยมากเลยนะครับมาเป็นคู่เลยนะฮะ รถเขาสวยมาก เท่
ตอนนี้เราก็มาถึงตัวเมือง จังหวัดสระบุรีแล้วนะครับ วิ่งมาได้ประมาณ ร้อยโลละ วิ่งมาประมาณร้อยโลแล้วนะครับ อ่าเหลืออีกเก้าสิบ กิโลนะครับเราจะถึงเขาใหญ่
มีฝนตกโปรยปลายนะครับผมตลอดระยะ ระยะทางเดินทางของเรานะครับ ก็ ตกเป็นช่วงๆเลยครับ ทั้งตกทั้งหยุด สามสี่ รอบเลยนะครับ กว่า กว่าจะถึง ที่เขาใหญ่นะครับ ตกตลอดทางเลย ก็ต้องมีพัก รีบใส่เสื้อกันฝนนะครับ ไม่งั้นเปียกยับ ตอนนี้ก็เข้าอำเภอปากช่องแล้วนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะแวะ ปั๊มนะครับ ให้ทางพี่ต้นเติมน้ำมันก่อนนะครับผม เพราะว่า เดี๋ยวพอเข้าเขต อุทยานหรือว่าเข้าในส่วนของตัวอุทยานแล้วเนี่ย มันจะไม่มีปั๊มนะ เดี๋ยวต้องให้พี่ต้นเติมน้ำมันก่อน แล้วก็เป็นการพักเข้าห้องน้ำของเราด้วยนะครับ แล้วก็ ทำธุระ นิดๆหน่อยๆ ซื้อน้ำกินนะครับ นะครับ แล้วเดี๋ยวก่อนที่จะออกเดินทางเข้าสู่อุทยานเขาใหญ่กันนะครับ
ตอนนี้ก็ถึงปั๊มน้ำมันปตทนะครับ นครราชสีมา น่าจะ เป็นทางเข้าเขาใหญ่นะครับ โอ้โห ฝนตกหนักหนักหนักมากเลย วิ่งมาร้อย หกสิบกว่าโลแล้ว กำลังจะเข้าเส้น อุทยานเขาใหญ่แล้วนะครับ ฝนตกชุ่มฉ่ำอากาศเย็นดี รอ พี่ต้นเติมน้ำมันนะครับ ในการเดินทางสองชั่วโมงตรงสองชั่วโมงเต็ม ถึงแล้วคุณต้น
ยอด
สนุกไหมครับทริปนี้
เออคิดผิดอ่ะ รู้สึกคิดผิด
<laughs> สองชั่วโมงตอนแรกผมคิดว่าประมาณสามชั่วโมงเพราะ จี พี เอส ตอนออกมามันสามชั่วโมงนะ
อืม
สามชั่วโมงยี่สิบ
อ่าฮะ
ถือว่ามอไซค์นี่คือตอบโจทย์เลยถึงไวแต่ถ้าเป็นรถใหญ่นี่ไม่น่าถึงขนาดนี้นะ
ถึงไว ใช่แต่เกิดรถผมซีซีเยอะกว่านี้น่าจะถึงไวกว่านี้หน่อย
แต่ แต่ก็วิ่งไม่ได้ไม่ได้เร็วนะวิ่งแปดสิบเก้าสิบแปดสิบเก้าสิบเพราะทีแรกคุยกันว่าไม่เกินแปดสิบ
ใช่
คุณนำร้อยร้อยกว่าเลย
เอ่อใช่เหรอ ใช่เหรอคือกระชากเหมือนแบบคนเพิ่งออกจากคุกอ่ะ เหมือนคนแบบไม่เคยแบบว่าเออ
แรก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 มันจะยังไม่เข้าใจกันไง เราเพิ่งออกทริปกันเราจะยังไม่เข้าใจกัน
กูเริ่มกูเริ่มแบบเหมือนคนเก็บกดอ่ะเหมือนคนขับสกูปี้ไอมาเหมือนเก็บกดอ่ะ
เปิด
ว่าเอ้ย
เปิดหัวเปิดหัวร้อยไปก่อนเลย
เปิดร้อยเลย
ครับก็เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะครับกับทริปเขาใหญ่นะฮะ นี่น้องวาวุ่น เดินทางอีกสามสิบกิโลนะครับ อีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับถึงแล้ว ผมเอาขนมเปี๊ยะมาด้วยนะกันหิว <laughs> ไปเดินทางกันต่อ
อันนี้เป็นอาการดีใจของคนที่ถึงจุดหมายแล้วนะครับ หลังจากขับรถมาเกือบสามชั่วโมงนะครับ ระยะทางกว่าเกือบสองร้อยโล ก็ถึงหน้าอุทยานเขาใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ต้องจอดนะครับ จอดไปชำระเงินนะครับ ทางเข้านะครับ แล้วก็ ตรวจเช็ค ความดังของท่อนะครับ แต่ว่าเราไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่า เดิมทุกอย่างนะครับ ก็เจอพี่ๆแก๊งบิ๊กไบค์มาเที่ยวเหมือนกันนะครับ ก็ น่าจะไปด้วยกันนะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาถึง อุทยานเขาใหญ่แล้วนะครับ บรรยากาศดีมากเย็นมาก แต่ว่าก็มี ฝนตกนะครับโปรยปลาย นะครับชำระเงินเรียบร้อย เป็นยังไงบ้างครับผู้ร่วมทริปทั้งสองท่าน สนุกไหมฮะ
ก็ถอนตัวไม่ได้ครับ มา
หรือจะถอนตัวตอนนี้ก็ได้นะ
ไม่ต่างกับกลับบ้านนะครับ
<laughs>
มาแล้วครับถึงแล้วครับ
เอ่อเป็นยังไงบ้างครับน้องวาเวิร์น อ่าไปเราไปเที่ยวในอุทยานกันดีกว่าไป
อันนี้เป็นจุดชมวิวนะครับ ทางขึ้นแรกเลยนะครับ มีหมอก เพียบเลย บรรยากาศสวยงามมาก อากาศก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสาม องศานะครับ บรรยากาศสวยงามมาก คุ้มค่ากับการเดินทางนะครับ
สวัสดีครับ ถึงแล้ว สวยมาก
ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ ก็เดี๋ยวจะมุ่งหน้าไปที่ จุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำในตัวอุทยานนะครับ เดี๋ยว แวะเข้าห้องน้ำนะครับ เพราะว่าข้างหน้ามีวงเวียนที่มีห้องน้ำแล้วก็จุดพักรถสักครู่หนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไป ในส่วนของ อ่างเก็บน้ำนะครับ ก็ทริปนี้ก็ มาเทสรถด้วยนะครับ เทสเจ้า เอ ดี วี สามห้าศูนย์ อ่าสมรรถนะช่วงล่างนี่ค่อนข้างดีเลยนะ ผมต้องบอกว่าค่อนข้างดีเลยใน ในราคานี้กับสเปคนี้ที่ให้มาก็ ถือว่าดีเลยช่วงล่างนะครับ ขับดีไม่เมื่อย นะครับ ก็น้ำมันอาจจะ ไม่ประหยัดมากนัก แต่ว่าผมก็ไม่เคยขับรถอะไรที่ ที่ดีนะครับ เพราะปกติแล้วก็ขับแต่ รถคลาสสิกนะครับ ก็มีแต่งบ้างแล้วก็รถแม่บ้าน ก็พอขับได้มาจับรถทัวริงก็รู้สึกว่า ขับสบายนะครับ แล้วก็ ไม่จุกจิก ไม่มีของแต่งอะไรที่จุกจิก ก็แต่งแบบแต่งเป็นทัวริงก็จะเป็นพวก เก็บ กระเป๋าสัมภาระแล้วก็เก็บของต่างๆเพื่อไป ทัวริงนะครับ ก็ รวมๆแล้วนะครับ ราคารถกับสิ่งที่เขาให้มานี่ผมว่าผมให้เต็มสิบเลย นะครับ ก็ อาจจะมีข้อเสียบางอย่างนะครับสำหรับเจ้า เอ ดี วี สำหรับผมคนเดียวนะ ผมเป็นคนตัวเตี้ยนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆก็ ขาไม่ถึง <laughs> ขาไม่ถึงนะครับ ขาก็ ถึงข้างไม่ถึงข้าง ถ้านั่งเต็มเบาะนะ แต่ถ้านั่งมินมินนั่งปากเบาะอะไรอย่างเงี้ยก็ ถึงทั้งสองข้าง แต่ปลายเท้าก็จิก เล็กน้อย
ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ในอุทยานเขาใหญ่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปอ่างเก็บน้ำกันนะฮะ จุดเช็คอิน
ขึ้นไปเลยไม่ต้องเอียง
ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย
เอียงแล้วมันจะหล่นนะ
เดี๋ยวรถล้มเดี๋ยวรถเดี๋ยวล้มเลย
โอ้จะเอียงทำไม ไม่ร่วงไปหรอก
พี่ต้นปี๊บหลังไม่ได้ล็อก
เออลืมเลย
รอปะ
แกงวิบาก อืม แกงแหลมเอ้ยแกงแหลมแกงแหลม หืม สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ถึง อ่างเก็บน้ำเป็นที่เรียบร้อยนะครับ พาน้องว้าวุ่นมาถึงที่เรียบร้อยนะฮะ วันนี้นะครับเราพามาเที่ยวอุทยานเขาใหญ่นะ บรรยากาศสวยมาก ฝนเพิ่งตก นะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็เสร็จภารกิจ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดินทางมาถึงอุทยานเขาใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาถึงตะวันตกดินพอดีเลย นะครับ ยังไงฝากติดตาม รับชม อี พี ถัดๆไปของพวกเราด้วยนะครับ ว่าพวกเราจะ เที่ยวได้ครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดหรือเปล่านะครับ ยังไง ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ